ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้แซ่บนัวที่สอนสิ เฮ็ดลาบเนื้อกินพี่น้อง ก้อยเนื้อครับอีสานบ้านเฮาครับอีสานบ้านๆเฮาแซ่บๆนัวๆนำกัน ครอบครัวของบีเพีย โอ้แซ่บพี่น้อง ต้มเพียครับเนี่ย ฆ่าเชื้อก่อน <laughs> พี่น้องเนื้อ ตับ คันแท่หน้าพี่น้อง ใส่น้ำมันครับมื้อนี้
มื้อนี้เพิ่นอาหารสิงโตค่ะ นี่เพิ่น
สวัสดีครับผม
ครับ นี่ เพิ่นสิลาบ นี่ อันนี้ตับติ หั่นตับ
ครับ
โอ้ ตับสดๆจ้ะ
คันแท่หน้าพี่น้อง
แค่หน้าเนี่ย อย่าบาดมือเจ้าของเด้อ
บ่มีบาด
คมหลาย
คันแท่หน้าโอ้สุดยอดเลย
เอาพวกนี้เขาลวกบ่นี่เฒ่า
ลวก
ติว่ามันบ่ลวกเครื่องใน
ลวกก็ได้
ลวกตัวมันค่อย
บ่ลวกก็ได้จิ้มจั่วก็ได้ เดี๋ยวคันแท่หน้า เนื้อครับซอย
อันนี้ สิซอย อันนี้เป็นเนื้อละ
ฟักก็เลยซอยก็ได้
ฟักแล้วมันค่อยแซ่บ ฟักสับแหม เฮ็ด
ได้ มีดเขาดีครับ
ตอนนี้เข้าขั้นตอนการฟักค่ะ หน้าตาคนฟักจริงจังเด้ จิอันนี้สิลาบสุกเด้
ที่รับส่วนเจ้า
เออเอา อ๋อ ลาบสุก บ่ต้องลาบหลายเด้ออันสุก
ก็ซ้ำไม่ละ
พอนิดเดียวครึ่งหนึ่ง เอออันไหนเพิ่น พอ น่ะ
เรื่องทั้งหลาย
เขากินดิบกัน ลาบสุก อันนี้แบบสุกค่ะ หอม หอมกลิ่นเนื้อ ช่วงนี้ปรุงกำลังใส่ข้าวคั่วบักพริกค่ะ
ไม่พูดเป็นเนาะ
เฮ็ดโอโว คนค่ะ
พูดใส่
ผงชูรสใส่นิดหน่อย ใส่พอเป็นกลิ่น
ลูกโดดบ่ บ่ใส่น้ำบ่บ่มักเผ็ดบ่
อืม มีเหรอกระโรยใส่มีเหรออยู่ตรงนี้ มันจะสิใส่เอาเองดอก บ่เป็นหยัง โอเค พอคั่วหัวปลา ขั้นตอนนี้กำลังสิซิมค่ะ เป็นไงคะ
ปลาใส่อีกบ่
นิดเดียว
น้ำปลาใส่บ่
บ่ แซ่บแล้ว
เตรียมผักไว้น้ำพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วเพียครับบัดนี้
อยู่เข้าไปกับไปจะเอาเนี่ยไล่มาว่ากลับกันไป
นี่
ต้องเอียงอย่างนี้แม่
ตำแตง
ลูกค้านัด
เอออย่างนั้น
ไม่ก็ทำแล้วก็เจ้าบอกให้ทำหลายๆมุมแหม
ลูกค้านัด
ไม่ใช่อันนั้นมันโซ่โซ่วันนี้มัน
เอิด
หลุดหลุด
อันนี้คือเฮ็ดหยังเนี่ย
ตะกี้เขาเป็นลูกน้องกูนี่
เพิ่นมีฮอดเมนูตำบักแตงนี่กำลังตำบักแตง เป้ย สองกุก เสือลมเสือ ก่อนทายั่ว
จากคือตั้งสื่อไม่ถึง
เออพอแล้ว
เรื่องทางขยะ
โอ้ ย่ามใดก็ย่ามนั่นสกเหล็กซอยหางเขาเอิ้น
นี่เพิ่นจะเอิ้นซอยห่างนี่ค่ะอ๋อกำลัง
อ๋อมันก็เสียบพุ่นล่ะเนาะ
สิซอยห่างค่ะ
อือ กินแม่มันโลดโดนเราบ่ได้กิน
หรือกินอะไรยังมาจมให้เด้อ
เด้อป่ะ
เจ็บท้องเจ็บใจยังแต่จังซี่
แต่ว่ากินเนี่ย นี่บ่ได้มันเป็นโลด
แซ่บเลยอาหารที่ตูเนาะ
พุ่นน่ะ
เพียใส่ไปบีใส่
เพียใส่
เดี๋ยวจัดการให้
อยู่ซื่อ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
นี่ว่า
เจ้าใส่ดาบใส่บักนาวอยู่ติสอนบ่คือไปเห็นเพิ่นใส่ดาบบักนาวอยู่ซั่น
บ้านผมใส่หรอกบักนาว
ติอ๋อ
ยังไง
บ่ได้ลาบขมมันเถาะบีติ
ดี
อู้
ใส่ได้หลายเลยแซ่บซะนาย
อื้อติ
ต้มแล้วต้มแล้ว
ต้มแล้วเนาะบ่ได้ใส่บีสุกดิบเด้นเอา
อืม
ต้มแล้ว
บีใส่นี่ขมอำลำ
นี่บี
บ่ใส่บักนาวเองแซ่บตัว
อืม
ต้องแท้เลย
พุ่นละแผนกเฮ็ดบ่เป็นดอกข่อยนี่ ยังกินอยู่
พุ่นน่ะ
ขมเนี่ยไม่
เห็นแต่อีแม่
อือ
ต้องห่วงเนี่ยขม
เลาเฮ็ด ขมบ่ต้องห่วง
อืม
ขัวแล้วยังแซ่บเด่นลาบแล้วไปขัวนี่
ขมตายบ่เอาเรื่อง
อืม
บ่ตาสาดเด่น
ขมตายบ่เอาเรื่อง
จะคือบ่เอามือคั่นโลดสอน
บ่เนี่ย
อ่า บ้านหลังนี้อาหารสิงโต
กินด้วยกันพี่กินด้วยกันพี่
เดี๋ยวจะยกไปโน่น พี่วศเป็นไงมั่งโอเค เดี๋ยวก็ดีขึ้น เออต้องไปแบบว่าออกกำลังกาย
มันมีฟิตเนสอยู่หั่น
เออ
สิย่างไปเฮ็ดอยู่ยามมื้อเช้า
อาหารสิงโต
น้ำลายก็แตกโอ้ยตำดากก็โลด
อันนี้เราสิมาซิมแล้วเป็นกองแผนกตรวจซิมค่ะเอา
เออ ยังไง
ก้อยก้อย
ก้อยจะซิมมึง
ปัดเธอ
ซิมมึงดูเป็นไง
เดี๋ยวเลือดใส่ยังไง
เห็นบ่
บ่ทันใส่เลือด
เป็นไงพี่
แซ่บคักพอดีแล้ว ข่อยซีมาเจ้าแล้ว
เอาหยังใส่
น้ำปลาติ
เลือดใช่ไหม
เนี่ย
ขอว่า
แล่มไปแล่ม
ว่า
พูดน่ะปอบค่ะหนึ่งปอบสองปอบโอเค
โอเค มา ถ่ายญี่ปุ่นเด้อ
รอเลือดรอเลือดเดี๋ยวไปพี่
โอเค
มายกมาเลยมานั่งกินไข่ซึ่ง
นี่ค่ะเสร็จแล้วจานป้าดมึงดูยาย
เดี๋ยว
มาข่อยสิเก็บดอก
เดี๋ยวคนนั่น
บอข่อยสิเฮ็ดเอง
เหี่ยว
เอาไว้นี่จังซี่เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดเอง